สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องดื่มที่หลายๆคนน่าจะเห็นผ่านโซเชียลกันมาบ้างแล้วนะคะนั่นก็คือ Apple Cider นั่นเองนะคะ หรือว่าน้ำส้มสายชูหมัก Apple นั่นเองนะคะ Apple Cider เนี่ยก็คือการนำเอาน้ำ Apple นะคะมาหมักกับยีสต์นะคะ จนเกิดปฏิกิริยาอะไรต่างๆ มากมายนะคะ จนกลายเป็นกรดนะคะ เป็นกรดก็คือมีความเปรี้ยวสูงนั่นเองหลายๆ คนก็เอามาผสมกับน้ำผึ้งเพื่อดื่มนะคะ ซึ่งน้ำ Apple Cider นะคะก็จะมีอยู่ สอง แบบก็คือมีแบบที่กรองแล้วนะคะ ถ้ากรองแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบว่าใสปิ๊งเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ with mother นะคะเนี่ยเขาใช้คำว่า with mother เลยนะ นั่นก็คือภายในน้ำเนี้ยนะคะ จะมีความเป็นตะกอนอยู่นะคะ ซึ่งตะกอนเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นแหล่งโปรไบโอติกชั้นดีเลยนะคะ ซึ่งประโยชน์ของน้ำ Apple Cider นะคะ คือปกติแล้วเนี่ยจะต้องกินก่อนรับประทานอาหาร ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยในการย่อยอาหารนะคะ และใครที่แบบว่ารู้สึกคันคอเจ็บคอนะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไปแบบไปกลั้วได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องผสมน้ำเปล่านะคะ อย่างที่บอกมันมีความเป็นกรดนั่นเองนะคะ อาจจะไปกัดกร่อนสารเคลือบฟัน หรือว่าสารเคลือบกระเพาะของเราได้นะคะ มาเดี๋ยวเราลองมาผสมกันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ปริมาณที่ควรรับประทานนะคะ นั่นก็คือน้ำ Apple Cider นะคะ หนึ่ง ช้อนชากับน้ำ หนึ่ง แก้วหรือ สอง แก้วนะคะ อันนี้ใส่มา หนึ่ง แก้วเพื่อท้าทายตัวเองนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาใส่กันเลยดีกว่า อื้อหือ กลิ่นเหมือนน้ำบ๊วยดองเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมเปล่าๆด้วยดีกว่าว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง มันเหมือนมะม่วงดองอะรสชาติอะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้เหม็น แล้วรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวๆ เหมือนบ๊วย เหมือนมะม่วงผสมบ๊วยดองอะไรประมาณเนี้ย คือรสชาติไม่ได้แย่นะ มาหนึ่งช้อนชาเดี๋ยวเราผสมน้ำไปก่อน คือตอนชิมเปล่าๆอ่ะรสชาติมันก็โอเคนะ แต่พอมันอยู่ในน้ำเปล่าแล้วมันรู้สึกว่ารสชาติมันแบบมันไม่ได้อ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าให้ผสมกับน้ำผึ้งลงไปอีกนะคะ เราใส่น้ำผึ้งไปสักหนึ่งช้อนชาเลยแล้วกันเนาะ ปริมาณมันจะได้เท่ากัน รสชาติก็ยังไม่ค่อยได้อยู่ดีนะคะ รู้สึกว่ามันแบบเหมือนกินน้ำดองแบบ น้ำดองอะไรสักอย่างที่เป็นแบบมะม่วงดองก็ไม่ใช่นะ พอมะม่วงดองมันจะมีความอร่อยกว่านี้นะ แต่สำหรับใครที่กินครั้งแรกเนี่ย คิดว่าน่าจะเหมือนฟ้าเนี่ยแหละ ก็คือมีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้นชินเนาะ เราอาจจะต้องให้ร่างกายของเราปรับตัวไปก่อนนะ ก็ถือว่าอ่ะเปิดใจนะคะ เป็นการรับประทานครั้งแรก มันรู้สึกว่าแบบแสบๆคอตรงนี้ด้วยนะ ถ้าใครที่มีอาการคันคออาจจะช่วยได้นะ มันอาจจะไปกัดพวกเชื้อโรคอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ คราวนี้ถ้าใครที่อยากจะลองกินน้ำ Apple Cider นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเออแบบนี้มันอาจจะยากไปนะคะ มันก็จะมีแบบที่แบบว่าพร้อมทานด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า และนี่ก็คือน้ำ Apple Cider พร้อมดื่มนะคะจาก Happy Made นะคะ ซึ่งมีทั้งน้ำ Apple Cider ที่เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำ Apple Cider ที่เป็นน้ำผึ้ง ซึ่งเขาบอกว่าน้ำผึ้งของเขาเนี่ยเป็นน้ำผึ้งหลวงป่าเดือนห้าเลยนะคะ เดือนหกไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนจะตกพรำๆนะคะ กบมันก็ร้องงึมงำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นน้ำผึ้งหลวงป่าเดือนห้าเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าจะให้กลิ่นและความหอมเฉพาะตัวด้วยนะคะสำหรับน้ำผึ้งหลวงป่าเดือนห้า อืม กลิ่นน้ำผึ้งแซงกลิ่นน้ำแอปเปิลมาอยู่นะคะ อืม มีความเป็นแบบเหมือนน้ำผึ้งมะนาวที่เรากินเวลาที่เราแบบเจ็บคอนะ รู้สึกว่ามันไม่ได้เปรี้ยวโดดนะ เราก็มีความหอมน้ำผึ้งอยู่เยอะมากเลยนะคะ คือกินไปคำแรกเนี่ยเป็นกลิ่นน้ำผึ้งพุ่งมาเลยนะคะ แล้วค่อยมีแบบกลิ่นเปรี้ยวๆตามมานะคะ อืม สำหรับรสชาติรู้สึกว่ากินง่ายนะคะ ง่ายกว่าเมื่อกี้ที่เราผสมเองเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบเป็นเปรี้ยวๆหน่อย เพราะว่ามันมีมะนาวเนาะ มาเดี๋ยวเราลองมาชิมอันที่เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าเพียวๆเลยดีกว่านะคะ โอเค เปิดแล้วนะคะ อันนี้จะมีความแบบออกไปทางใสๆนิดนึงนะ อันนี้อร่อยเลยนะคะ อันนี้มีความแบบว่าเปรี้ยวน้ำแอปเปิลนะ แล้วก็หอมน้ำผึ้งแบบหอมน้ำผึ้งมากๆเลย มากๆกว่าอันนี้นะคะ เพราะอันนี้มันจะมีความเปรี้ยวกับหวานอ่ะ มันมาสูสีกันนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบสำหรับใครที่ชอบกินแบบน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้เปรี้ยวแบบมะนาวนะ มันจะเปรี้ยวแบบเหมือนน้ำบ๊วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำผึ้งอยู่นะคะ ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยกลิ่นน้ำผึ้งแบบชัดเจนมากนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มกินน้ำ apple cider นะคะ แต่ว่าเป็นระยะแบบขั้นเริ่มต้นนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับการที่จะไปกินน้ำ apple cider แบบขั้น advance ต่อไปนะคะ เพราะว่าการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนรสชาติของเวลาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ร่างกายเราอาจจะยังไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อน ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเออมันแบบมันไม่อร่อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับน้ำ apple cider พร้อมดื่มก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับประทานน้ำ apple cider ต่อไปได้นั่นเองนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของน้ำ Apple Cider ที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้มีวิจัยอะไรที่รองรับว่าน้ำ Apple Cider สามารถช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ และที่สำคัญคือการรับประทานน้ำ Apple Cider นะคะ ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยปริมาณในการรับประทานเนี่ยก็ควรจะต้องดูให้พอเหมาะด้วยนะคะ อย่ารับประทานมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะมีโทษให้กับร่างกายของคุณได้นะคะ เช่นแบบว่าอาจจะกัดกร่อนของสารเคลือบฟันนะคะ กัดกระเพาะของเราได้ เพราะฉะนั้นควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Health Addict Review วันนี้ค่ะ คราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย